ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม ชาเลยนะ โอ้ย ใครเนี่ย อ้าว ใจเย็นนะพี่ผมเพิ่งเปิดคลิปอะ ฮัลโหลพี่พี่เป็นใครเนี่ย วะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายพี่ใจเย็น
พูดไม่เป็นพูดไม่เป็น
ประเด็นคือเสียงเล็กด้วยนะ พี่จะ acting ทำไรเนี่ยว้าย ผมโดนเกรียนผมโดนเกรียน <laughs> อุ้ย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  แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม เว้ย โอเคท่านผู้ชมผมมาแล้ว อะไรเนี่ยโอ้แล้วจะดัดเสียงเพื่อ เว้ยไม่เอาพี่ไม่เอา ปลิจ๋า
เป็น
ผมไม่สู้คนพี่ผมไม่สู้คนเอาจริง
ไม่เป็น พร้อมต่อยเลยดิ นายนายต่อยเป็นปะ
ผมตอนไม่เป็นฮะอุ้ยเล็ก โอ้ย แล้วผมจะเสียงเล็กกับเขาทำไมวะ
ขอลองต่อยหน่อยดิต่อยหน่อยต่อยได้ไหมขอลองต่อยได้ไหม สอนแล้วต่อยดีๆเราเพิ่งเล่นใหม่อ่ะเล่นใหม่
นี่ไงแล้วผมเอาจอด
เฮ้ยก็บอกว่าเพิ่งเล่นใหม่สอนต่อยหน่อย
<laughs> สู้ผมไม่ได้ดีวือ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 
คุยเนี่ย คุยเนี่ย คุยเนี่ย
อุ้ยพี่ขอโทษ พี
บอกให้มาต่อยเล่นหน่อยต่อยไม่เป็นดิสอนต่อยหน่อยดิ
่ ประเด็นคือเสียงแหบ <laughs>
เอาล่ะ เฮ้ย มาต่อยหน่อยมาต่อยหน่อยดิ ได้ได้สนับใช่ไหม เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ พี่อยากเล่นน้องพี่อยากเล่นพี่อยากเล่น
โทษครับโทษครับตอตติโทษครับโทษครับ อุ้ยผมโดนตอตติ นี่ไงแล้วโดนผมเอาจอด พี่สู้ผมได้ปั๊บประเด็นน่ะ <laughs> ขอโทษเด้อขอโทษเด้อ อุ้ย พี่ผมขอโทษ อุ้ย พี่ครับผมไม่เอาแล้ว
เออ
โอ้ยเสียงเสียงอะไรอ่ะ อุ้ยเสียงคุณคุณนะ
น้องเอ็งอัดคลิปอยู่เหรอ
ครับพี่ผม ผมกำลังผมกำลังเอาจอดคนขี้แพ้อยู่พี่
ยังมีพ่อแม่ปะเนี่ยเอาเรียกมาคุยดิ
อุ้ยไม่เอาไม่เอา
เอาพ่อแม่มาคุยดิพ่อแม่
เอาพ่อแม่เลยเหรอขนาดนี้ เอาพ่อแม่เลยเหรอ
เอ้ย
เอาพ่อแม่เลยเหรอขนาดนี้ โอ้ย
ไป
แน่จริงก็ใช้ไม้เหมือนเดิมดี เฮ้ยไม่อุ้มไม่เอาอุ้มไม่เอาอุ้ม
พ่อหนุ่มชื่ออะไรอุ้ย
อุ้ยเสียงเสียงเสียง
พ่อหนุ่มชื่ออะไรอ่ะ ไม่ทำไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร
อันนี้ผมชื่อซาทุย เป็นไงแล้วโดนผมหมอช็อต
ซา อะไรนะซาทุย
ใช่ซาซาไซซาไซ
ซา
หนึ่งหนึ่งแม้กับผมไหม
ไอ้ชื่อไตเติ้ลไม่ใช่เหรอพี่กดดูน่ะ
ใช่พี่ใช่แต่ว่าผม
เนี่ย
มาเปลี่ยนชื่อแล้วไง
อ๋อชื่อซาไซ
ซาไซพี่ซาไซ
ซาซาไกเหรอซาไก
หนึ่งหนึ่งม้ากับผมไหมผมบอกแค่นี้เลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาหมดขึ้นมาหมด
จริงว่ะ
มานี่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  นี่ไงจะหนึ่งหนึ่งไม้เหรอ
ไม่เอาไม้แบบนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่บูทไม่เอาไม่บูท
บูต้องบูดิต้องบู เอ็งถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ
เอ้าเห็นเอ็งพูดอยู่ไม่ใช่เหรอตอนนั้นน่ะ
นี่ไงได้โดนผมหมอจอด
ไอ้ตอนที่พี่วิ่ง
<laughs>
ยูทูบไม่ชื่ออะไรอะยูทูบชื่ออะไรอะเอ็งชื่ออะไรนะยูทูบอะ
ชื่อทาชัย เอ เค เอ ครับ
อะไรนะชาชัย
ชาไทย เอ เค เอ รู้จักเปล่าอุ้ย
แป๊บนึง
ผมตึงสุดแล้วผมว่าเนี่ย <laughs>
ทำไม search ไม่เจอ โปรไฟล์เป็นรูปเลย
รูปมันเนี่ยรูปสูตรเก่า
สู้เขาดูไว้ปะ
ใช่พี่ใช่ใช่แต่ผมก็เป็นสูตรขาวแล้วนะ
เอ็งไปก๊อปรูปเขามาปะดิ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
อ้ายเด็กน้อยก๊อปรูปเขา ก๊อปรูปใครมาดิ เออเออเออ
<laughs> อุ้ย <laughs> ที่กับที่เดิม
พี่ไม่อยากใส่เสื้อหรอกเพราะพี่ไม่มีเสื้อ อ้าว อ้าวอ้าว ไม่ดีแล้วบอกเก่งที่สุดอ่ะ
พี่จะพูดใหม่ทำคุยเลยพี่
เอ็งด่าพี่เหรอ
ใช่พี่ผมไม่ได้ด่า
ขอโทษขอโทษพี่ไม่พูดละ พี่เจ็บคอแล้วเนี่ย
โอ้ย อุ้ย อุ้ย
อ่ะ
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร เป็นไงล่ะชนะ ไม่เอาครับไม่เอาครับ แสบหูป่ะพี่
อะไรนะ พี่ไม่ได้ยินเลยพี่ไม่ได้ยินเลย
แสบหูไหม แสบหูไหม
ไม่แสบไม่แสบหูไม่แสบหูไม่แสบหำ
นี่ไง นี่ไง อุ้ยแสบ อุ้ยแสบหูแสบหู เมื่อกี้เสียงอะไรหลุดอะพี่ อุ้ย เอ้ย โอ้ยแสบคอแสบหู เกินไปไหม เอ้ย เอ้ย เป็นไงล่ะ ผมพูดไหมครับตอตตี้ <laughs> อุ้ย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  นี่ไง พี่เขาต่อให้เราสองหนึ่งพี่
ใช่เหรอ พี่เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เออ <laughs> เป็นไงพี่ผมโหดปะ ผมโหดปะพี่ผมโหดปะ เขายังจะเอาอีกนะ เออ ไม่เดียวพอ ไม่เดียวพอ ขอกับเขาก่อนขอขอเอากับเขาก่อน
โอเคโอเคโอเคไปเลยเลย ไปดิไปวิ่งไปวิ่งไป
พี่กากจัด
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เออทุกคน แป๊บนึง อุ้ย เรียบร้อย มีเงินทำแอบแทงเขา ผมตีโดนเขาอยู่นะ อุ้ยต่างใครต่างไม่โดน ผมไม่ติดเล่นแล้วผมไม่ติดเล่นแล้ว แตว แตวแตวแตว โอ้ หัวแข็งแล้วนะ <laughs> ใช่ไหมวะ
เกมแป๊บนึงเกมแป๊บนึง
พี่เมื่อกี้พี่โดนฆ่า มีดนี้มันแทงทีเดียวตายไม่ใช่หรอพี่ ทีเดียวตายพี่ ไม่ได้แทง เอา โดนได้ไงครับฟู ผมโดนได้ไงอ่ะ อุ้ย เรียบร้อย ฮะ งงจัดดู ดูนะ ผมแจกเพื่อ ดูผมแทงยาว เว้ย นี่ไงแทงยาวเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แทงยาวกากากากจัด พูดหลังไม่ได้ แต่หน้าไม่ไม่ได้ อุ้ยปิวปิว อุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้ อันนี้อะไรครับเนี่ยอุ้ย โอ้ยพี่ใจเย็นพี่ พี่เป็นใครเนี่ย ผมโหมดป่ะพี่ พี่ผมโหมดไหมอุ้ยพี่มือลั่นโทษโทษโทษ
ปั๊มยาแป๊บนึง
พี่ผมโหมดไหม
อย่าเพิ่ง ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ผมโหมดไหมพี่ <laughs> เอาช็อตจัด เอาช็อตจัด พี่เดี๋ยวผมช่วยพี่ผมช่วยผมช่วยคนนี้มันโปรพี่ เว้ย โอ้ย เก็บสอง ผมโหดป่ะพี่ผมเก็บสอง <laughs> นี่ไง ทำพี่ผมเหรอ อุ๊ย พี่ช่วยผมด้วยพี่ เขาโหดจริงเขาโหดจริงคนเนี้ย ช่วยผมด้วยพี่ช่วยผมด้วย
โหดจริงโหดจริงโหดจริง
ไม่ได้โหดหรอกผมอ่อนให้เฉยๆแหละ ผมบอกให้เฉยๆแหละ ผมบอกเลยผมบอกให้เฉยๆแหละ
โอ้ย
โอ้ยอย่าทำพี่ผม
เอามาเอามาเอามา
อย่าทำพี่ผม โหดจริงโหดจริงโหดจริง โอ้คลิปอาจจะยาวไปละ โอ้แพ้อย่างเดียวเลย ห้ามแทงมีดยาว คืออะไรวะ ผมเล่นแบบไม่เป็น โอเคตายกี่รอบแล้วนะเบานะ ท่านผู้ชม ตาย ไม้ครบหน่อยละกัน กากจัดพี่กากจัดกากจัด ไปแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ ผมไปแล้วจุ๊บมั่วคลิปมันยาวเกิน บ๊ายบายจุ๊บมั่ว